หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ท่านได้ให้โอวาทธรรมเอาไว้ว่า ศาสนธรรมท่านสอนไว้นั้นเพื่อให้เป็นแนวทางจนกระทั่งหลักธรรมทั้งหลายที่ท่านสอนไว้กลมกลืนเข้าสู่ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับใจของเรา มีสันทิฏฐิโกเป็นเครื่องตัดสินแล้ว เอาละพึ่งตนได้เป็นลำดับลำดาเย็นไปเรื่อยๆตั้งแต่ขั้นสมาธิธรรมไปถึงปัญญาธรรมจนกระทั่งถึงวิมุตติธรรม ไม่มีอะไรที่จะไว้ใจยิ่งกว่าดวงใจที่บริสุทธิ์ด้วยการฝึกฝนอบรมเต็มเหนี่ยวมาแล้วนี่เลย ในสามแดนโลกธาตุมีใจดวงนี้เท่านั้นเป็นที่ไว้ใจตนเองได้ มันเจ๋งไหมอุบายของกิเลสมันเหยียบย่ำอยู่บนหัวใจ แล้วก็ฉุดลากหัวใจหรือเหยียบย่ำหัวใจนั้นแลให้ไปเกิดที่นั่นที่นี่ ผลักไสหัวใจนั้นแลให้ไปเกิดในสถานที่ต่างๆลุ่มลุ่มดอนดอนหรือสูงสูงต่ำต่ำ แต่แล้วมันก็บอกว่าตายแล้วสูญนะ การที่เกิดในที่สูงสูงต่ำต่ำเป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างก็เพราะอำนาจแห่งบาปแห่งบุญมันก็บอกว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนั่น ทั้งทั้งที่เกิดไม่หยุดไม่ถอยมันก็บอกว่าตายแล้วสูญเห็นไหมฟังสิ อุบายของกิเลสแหลมคมขนาดไหน ในชีวิตนี้งานทางโลกนี้ไม่มีงานไหนที่จะหนักแน่นยิ่งกว่างานชำระกิเลสนะลืมไม่ได้เพราะเป็นสัจธรรม ตั้งแต่เริ่มปฏิบัติล้มลุกคลุกคลานเหมือนกับว่านั่งเฝ้าน้ำตาเอาจิตสงบไม่ได้จิตมันคึกมันคะนองออกหน้าออกตาเหยียบหน้าผากเราอยู่ตลอดเวลาจะไม่เครียดไม่โกรธไม่แค้นยังไงมนุษย์เราเพราะเอามันไม่ได้ขนาดนั้น ก็เป็นทั้งๆที่เราออกปฏิบัตินี่เวลากำลังของเราไม่เพียงพอมันเหยียบหัวเราต่อหน้าต่อตาเห็นอยู่นี่และก็เห็นมาแล้วนี่ยังไม่ลืมนะเพราะนี้เป็นสัจธรรมลืมได้ยังไงแต่สำคัญที่จิตดวงนี้สู้ไม่ถอย จะขนาดไหนก็ไม่มีคำว่าถอยมีแต่จะเอาให้อยู่ตายก็ตายเพียงเท่านั้น